แม่ฟังนะ ลูกคนนี้ทำให้แม่ได้ทุกอย่าง ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่ลูกทำให้แม่ไม่ได้เฮ้ยจะร้อง บอกมาว่าเกิดอะไรขึ้น เรานี่คือแบบเป็นห่วงมาก ก็ขี่มอเตอร์ไซค์จากเซ็นทรัลเวิลด์ไปเลยฝนตกอะไรก็ไม่สนใจเพราะรู้สึกว่า เราอะกลัวว่าแม่มีอันตราย แต่พอไปถึงเนี่ยก็ ก็โล่งใจว่าก็แค่เงิน เพราะว่าอย่างน้อยแม่เราแบบโอเคก็คือโอเค
บอกเล่าเหตุการณ์ขณะที่คุณแม่กำลังถูกแก๊งมิจฉาชีพลวงค่ะเล่าไปก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหวนะคะสำหรับนักแสดงและพิธีกรดังไดไดอาน่าจงจินตนาการคุณแม่งานเข้าแล้วค่ะโดนคอลเซ็นเตอร์หลอกให้โอนเงินไปมูลค่าความเสียหายหนึ่งล้านกว่าบาทนะคะก็เล่ามาค่ะว่าเมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงของวันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมาคุณแม่ได้รับโทรศัพท์ค่ะจากคนที่อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ค่ายมือถือค่ายหนึ่งโดยบอกว่าเจ้าของเบอร์โทรศัพท์นี้ถูกตรวจสอบพบว่ามีการฟอกเงินมูลค่า สิบสี่ ล้านบาทและต้องโอนสายให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อพูดคุยจากนั้นมีเจ้าหน้าที่ค่ะอ้างอีกว่าชื่อของคุณแม่ถูกใช้แอบอ้างเป็นบัญชีม้าและตกเป็นผู้ต้องหาค่ะ
หากว่างแล้วติดต่อเข้ามาหน่อยแล้วก็ missed call เข้ามาเราวิดีโอคอลหาเขาเลยไหมคะ
จึงมีการให้ add ไลน์เข้าไปอีกซึ่งหลังจากนั้นค่ะมีการส่งหน้า book bank ที่มีชื่อของคุณแม่อยู่ดังนั้นทำให้หลงเชื่อละค่ะว่าเอาตัวเองตกเป็นผู้ต้องหาจริงๆแล้วซึ่งตัวไดไดอาน่าเองก็มีเตือนคนอื่นมาตลอดนะคะให้ระวังมิจฉาชีพที่มาในรูปแบบ
เครื่องของคุณแม่
call center ไม่เคยคิดละค่ะวันหนึ่งจะต้องมาตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ต้องมาแก้ปัญหาตรงนี้ให้กับคนในครอบครัวเสียเองค่ะ
คะให้ทำอะไรนะคะ โห ใช้วิธีไหนหรอ ที่จะมาหลอก คนแก่ได้แล้วขนาดแม่พูดไม่ชัดอะค่ะเขาพูดภาษาไทยไม่ชัดเขายังจะมี เขายังมีความอดทนมากพอในการคุยจนกำกับแม่เราให้ add ไลน์ได้ให้ทำอะไรได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มันน่ากลัวกว่าที่เราคิดเยอะมากอะค่ะ ก็คือ ได้แต่เตือนกันนะคะแล้วก็หวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นกับใครอีก
โทรศัพท์หามิจฉาชีพกลางวงสัมภาษณ์กันไปเลยนะคะเพื่อให้ฟังน้ำเสียงกันชัดๆค่ะว่าน้ำเสียงในการพูดของมิจฉาชีพเป็นเสียงประมาณนี้แหละค่ะที่อาจจะทำให้หลายคนไม่สบายใจเพราะว่าอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่มีทักษะการข่มขู่ประกอบกับการเซตฉากหลังเป็นสถานีตำรวจอีกค่ะซึ่งหลายเคสที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ก็จะไปหลอกผู้สูงวัยนี่แหละค่ะ
คะให้ทำอะไรนะคะ คะ ให้ทำอะไรคะ วางไปแล้วค่ะ เห็นวิธีการของเขาไหมคะเอาว่ามีออกก็พอเกิดเรื่องขึ้นปุ๊บเนี่ยเขาก็ข่มขู่แม่ว่าห้ามบอกใครถ้าบอกแล้วเนี่ยจะเป็นอันตรายนะจะจับเข้าคุกแล้วก็เขาก็บอกว่านี่อยากจะบอกลูกอืมเขาก็ไม่ให้บอกพอเขาบอกว่าถ้าบอกลูกอ่ะ เอ่อลูกก็จะต้องโดนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่แม่เขาเป็นห่วงเราแม่เขาก็เลย เขาก็เลยพยายามไฟด้วยตัวเองค่ะ ก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า มิจฉาชีพมันร้ายมากเลยนะคะมันก็ให้คุณแม่รายงานตัวกับมันทุกชั่วโมงค่ะผ่านวิดีโอคอลค่ะแล้วก็บอกว่าถ้าออกจากบ้านอ่ะ ให้วิดีโอคอลไปบอกเขาแล้วเอาโทรศัพท์มือถือไว้ในกระเป๋า เพื่อให้มั่นใจว่าแม่จะไม่บอกใคร
เบื้องต้นตอนนี้นะคะ ไดไดอาน่าได้โทรแจ้ง หนึ่งสี่สี่หนึ่ง เป็นที่เรียบร้อย และมีการลงบันทึกประจำวันแล้วค่ะ และมองว่าโชคดีคนที่โดนเป็นแม่เรา เราสู้เพื่อแม่เราได้ แต่ว่าคนอื่นบางคนเขาไม่มีแม้แต่เงินจะกินข้าวค่ะ และโดนหลอกจนหมดบัญชี แบบนี้รู้สึกแย่มากนะคะ จึงฝากไปถึงหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ให้หมดไปสักทีค่ะ